อ่ะโนเล่นเกมเลย
สุวินโดนิ่ง
วันนี้วันศุกร์แท้
เป็นเสาร์ครับ
วันศุกร์
เอามันศุกร์เหรอ มันเสาร์วันเนี้ยเที่ยงคืนแล้ว
โอ้ย
<laughs> เบียร์ลืมกินยาก่อนเข้านะ
ตกเหรอ
กูเกลียดด่านนี้ว่าเป็นหิมะตก
ก็จะดูรู้เรื่องเหรอเนี่ยว่ามีออฟไม่มีออฟ
ดูไม่ค่อยรู้เรื่องต้องมันดูแบบห้องที่วางจริงอ่ะถึงดูลำบากมาก เสียงดังที่ picnic area กับ outside
นิกแอเรียมันอยู่ตรงไหนอ๋อตรงกลาง
เอาไซด์อยู่ หลังไอ้นี่ครับ
outside บาร์อีกก็ไม่รู้เนี่ย ทำไมอันสุดท้ายมันชอบค้างอ่ะ
เอาไซด์คือข้างหลังเต็นท์ที่มีที่เก็บของ picnic area ก็เต็นท์เหลือง
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรหลงหลงไหม
แล้วทำไมห้องน้ำมันดังไปด้วยวะเมื่อกี้ตาลายปะวะ Bathroom ดัง
ภูมิวัดไม่ได้
ไอ้วง อืมอ๋อพอรู้ละ
วงมันทับกันเหรอ
ใช่ลุงวางวงทับกันมันเป็นอย่างนี้แหละ
อ่ะฮะโอเคไม่เป็นไรครับผมแค่อยากรู้ว่าผีมันอยู่แถวไหนเฉย
ถ้างั้นก็ลดให้เหลือประมาณแค่สองวงก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนที่วาง
งั้นเอาวงนั้นออกแล้ว
แต่แถวปิกนิกเนี่ยแหละดังบ่อยปิกนิกกับ outside อ่ะ
ผีโยนของอยู่ตรงเอาไซด์อะ
เอาไซด์อะคือดังมาก
ใช่ใช่มันโยนกระป๋องเบียร์ใส่ กราฟขึ้นถึง5ป่ะพลอย
เออสี่
ไม่ถึง โอเค เดี๋ยวนะเบียร์มันเปิดไฟแบบนั้นได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เลยนะ
ไปตรงนี้เหรอเบียร์
ไม่รู้เขากำลังแกว่งแกว่งอยู่นะ ได้ยินเสียงโยนของ
โยนอยู่ตรงเอาไซด์อยู่ข้างหลังอะ กำลังโยนเล่นสนุกสนานเลยเมื่อกี้ ที่เบสดัง
เวฟสาม
3โอเค นี่ไงโยนเนี่ย เบียร์วัดขวดหน่อยครับขวดเขียวอะ
โยนไว้แถวนั้น
อือหือกราฟขึ้นหกนะหน้าวัดอยู่
อีเบส5ครับ
เออ
โอเคยัง5อยู่ เอาโย
อืมไม่มีออกนะเพราะคิดว่า
มีดอทไหม
ยังไม่เห็น
โอเค
เฮ้ย
ล่าแล้วเบียร์
ล่าล่าล่าประตูปิด โอ้ยเบียร์มึงทำได้ไงอ่ะ
เบียร์มึงกดทันได้ไงดีกว่า
เออมึงจะตายเมื่อกี้ มึงแบบติดตัวมากเมื่อกี้มึงไม่ตายได้ไงวะ
ที่ผ่านแล้วสวิตช์ไฟตรงนี้มันปิดตรงไหนวะ ไม่เห็นหรอกมั้งไม่เห็นหรอกเนียนอยู่ ทำไมผีไม่เกิดข้างหลังวะ
ผีอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อ กี้ผีเกิดกับเบียร์เลย
ผีเลิกล่าแล้วใช่ผีเกิดข้างหลังเบียร์
เกิดตรงไม้อ่ะ ตรงแถวเต็นท์ไม้อ่ะ
ไฟบั๊กเนาะปิดเปิดใหม่ มันยังไม่หาย
ไม่เห็นดอทนะ ยกเว้นมันไม่อยู่ตรงนี้
ลุงถ่ายราคาไปแล้วเหรอ
ใช่ถ่ายไปแล้ว ไม่มี fingerprint
เขายังอยู่ที่เดิมปะ
ไม่อยู่ ย้ายที่แล้วมั้งผมว่าไม่ย้ายก็อาจจะเป็น มันย้ายมาตรงอันเนี้ยเต็นท์ picnic area ข้างหน้า
มาเขียนอยู่
มีกล้องมาตรงนั้นอะ
ไม่มียังไม่ได้วาง
เขาขอกล้องหน่อยเดี๋ยวเขาไปวางให้
เอาสายดังอะกลับไปอยู่ที่เดิมแล้วบอกว่า
วางตรงไหนพลอย
ไม่รู้อ่ะลุงมาถึงตรงไหนอะ
อยู่ตรงเต็นท์เหลืองครับผีอะ อยู่แถวเต็นท์เหลือง เต็นท์ระหว่างเต็นท์เหลืองเต็นท์ฟ้าเต็นท์สีขาวอะ แถวๆนั้นนะเบียร์ ระหว่างนั้นเริ่มเฮียนแล้ว
ตรงนี้ก็มีกล้องอยู่
อันนั้นเอาไซส์ข้างหลังที่ผมวางไว้อะ
เดี๋ยวนะเสียงมีดังอยู่นะ ดังที่ picnic area
ใช่ผมก็ว่ามันอยู่แถวนี้แหละเอามันมีกล้องสองตัวเลยวะเบียร์
ได้วางกล้องซ้ำกันอยู่
อันนี้ออกแล้วเอาไปเก็บกัน
ก็มี parabolic กับ motion ด้วยนะ
วางไว้นี่กัน
Parabolic กับ motion นะ
อืม
ไม่มีการแตะตัวของ motion ไม่ผ่านแฮะ
ละ
ตอนนี้ทุกกล้องพอไม่เจอโมพอไม่เจอ orb สักที่เลยอาจจะไม่มีแล้วก็ได้
ใช่สงสารบ่อยเลยต้องมาดู orb ตรงหิมะ
ส่วน DOTS นี่ไม่รู้จริงเพราะว่าเราไม่รู้อยู่ตรงไหนกันแน่
เนี่ยอยู่ตรง picnic area แต่ว่าวาง motion ไม่โดนสักทีไม่รู้ไม่ไปหลบตรง
นี่คือตรงกองไฟเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงเต็นท์ขาวอะเต็นท์ขาวเต็นท์เหลืองอะ เต็นท์ขาวเต็นท์เหลืองเต็นท์ฟ้า ตรงกองไฟเป็น food tent ไม่ใช่ เดี๋ยวผมไปเอา สัญญาณออกก่อนนะจะได้ดูว่าใช่ป่ะ
ใช่สัญญามันตีตีกันอยู่เลยไม่รู้ตรงไหนตรงไหน
เดี๋ยวผมเอาตรง food tent ออกก่อน อ่ะ food tent หายไหม
ใช่ food tent หาย
อ่ะเดี๋ยวผมไปเอา outside ออกอันนึง
ตอนนี้เสียงอยู่ที่ outside
เดี๋ยวเสียงที่ outside เหรอ
ใช่ outside เสียงดังขึ้น
ก็ที่เดิม
ดังแบบขยับด้วยอ่ะไม่ได้ดังแบบนิ่งๆอ่ะ
ที่ว่า
เจอผีแล้ว
โอเค
ผีอยู่ด้านระหว่างเต้นฟ้ากับเหลือง
งั้นเอาตรงปิกนิกออกแล้วกัน
motion ใช่ปะ
เป็นฟ้าเหรอนี่กล้องไหนอะ
อันนี้ปิด หายป่ะพอปิกนิกอ่ะ
กล้องนี้เหรอ
ใช่
มันดูไม่รู้เรื่องเลยไม่มีอะไรเลยอะตรงเนี้ยมองอะไรไม่รู้เรื่องเลย อาจจะต้องวางดรอปด้วยแหละ
ตอนนี้ โอเคตอนนี้อ่ะเดี๋ยวนะเอาไซส์ดังเหรอเมื่อกี้ เอาปิกนิกดังนี่ผมไปเก็บกล้องเอาไซส์มาไอ้เก็บเสียงเอาไซส์ออกมาปิกนิกเป็นส่วนดัง แต่ปิกนิกมันอยู่ติดกับเอาไซส์เลยวัดยากหน่อย
เนี่ยปิกนิก
ล่าเบียร์ล่าแล้ว
ดังดังว่าเลยอะแบบใช่เลยตรงเกลือตรงนั้นแน่นอน
เบียร์ได้ถือธูปไปป่ะน่ะ
ถืออยู่เบียร์หลบอยู่
ไม่ติด พลอยถ่ายยังไงวะ
แตก
แตกไปแล้วอะ
โอเค motion ไม่ผ่านด้วยเว้ย
แล้วผีตัวนี้มัน อะไรวะเนี่ย
อ๋อเบียร์แปะ motion ไปที่พื้น
ใช่อยู่แถวเนี้ยแหละ
ลุงวางดอทให้พ่อหน่อยสิ
ได้ พลอยเนี่ย
กินยากยากกว่ายาก
สติพลอยลดเนี่ยเพราะเบียร์ตายเห็นไหม
อืม
เดี๋ยวถ้าผมตายสติพลอยก็จะลดอีกคน ต่อ เดี๋ยวดอทแบบ
ตอนนี้เรามีปัญหาที่
ผีอยู่ไหน เนี่ย motion ดัง motion ดังตรงเต็นท์ฟ้าเต็นท์เหลืองพร้อมกันเลยเนี่ย
เฟซโมชั่นไม่เสร็จ โอเค
ผ่านแล้ว
ตอบ
ตอบ ตอบ
spirit box เฮ้ยล่า ไม่ล่าเหรอหลอก
เช็คเกลือ
เดินกูตามกูมาข้างนอกเลยเหรอ
เช็คเกลือเรามี Wraith ถ้าเราตัด choice Wraith ได้เราจะเหลือแค่สองตัว
เหลือแค่สปิริตเดียวเพราะว่า ghost orb พลอยไม่เห็น
ใช่
โอเคอยู่หน้า
เหยียบเกลือ
โอเคเยียบอ่ะ
ใช่พอเห็นเกลือมันโดนเหยียบอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
โอเคก็เป็นสปิริต
ตัดเวทเหลืออ้าวต้องเหลือทวินด้วยดิ
ฮะวินเหรอเราได้ EMF 5กับ อันนี้ไม่ใช่เหรอ
25ฟิลิป spirit box ไม่ใช่เหรอ
เออใช่เออวันเหลือ Twin ด้วยอ้าวกูเมาเป็น mimic เฉยเลย พลอยว่าตัวอะไร
อืม อืม อืม
ถามเบียร์เบียร์สงสัยทวิน
อ่ารอผีล่าก่อน
ของต้องสาบคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้หาไม่เจอดิ พลอยดูข้างหน้าเต็มนะดูด้วยนะว่ามันทำอะไรผมไปดูที่ที่ผมสงสัยที่หนึ่งกัน
มันมีเสียง bathroom คู่กับปิกนิกได้ยังไงอ่ะมันอยู่คนละฝั่งกันเลย
ไม่ผมเป็นคนไปเปิด generator เมื่อกี้
อ๋อ
มันก็เลยดัง
ไอ้ลุง อ๋อแห่
หลอกโอ้โหหลอกถ้าสมจริงเนี่ยมันกูเกือบจุดธูปแล้วเมื่อกี้
ลุงแม่งยืนขาตายไปแล้วอ่ะ
ใช่ ขาเนี่ยตายไปแล้วทำไมหลอกถึงตรงนี้เลยวะ
แต่ว่าลูกโบลิ่งยังกิ้งที่เขาอยู่เลยนะ
งั้นพลอยดูตรงนั้นไหมนะแต่ผมจะดูว่าผีมัน spawn ตรงนี้ด้วยไหม เมื่อไหร่มันล่าวะ
อ่ะ
เกิดจากตรงกลาง
โอเค
ต้องลากมาที
กำลังไป
อ้าวติดแล้วหนึ่งดาว
เดินตามลุงไป
มาละ
ตันไม่นานนะตัวเนี้ย ตันนานปะ
พลอย
เออเบียร์เพราะว่า Twin
เขาว่า Twin ใช่
ตัวแรกที่มันเดินหาลุงอ่ะ
ตัวเนี้ยไม่ตัน
ตัวแรกที่มันเดินหาลุงอ่ะมันเดินช้า
โอ้ยลุง
แล้วตัวเนี้ยเดินเร็วไม่ตามด้วย
ถ้ามันไม่หายไปนะลุงตายนะเมื่อกี้
ใช่ผมเห็นแล้วมันถึงหน้าเต็นท์แล้วเมื่อกี้
ใช่
เอางี้นะอ่ะพลอยขอพูดภาพที่พลอยเห็นนะอันนี้คือแบบไม่โกหกเลยแต่ไม่ได้ปักธงว่าเป็นตัวอะไรนะ
อ่าฮะ
แรกมันเดินช้า
ตอนแรกมันเดินช้าลุงบอกว่ามันตันทูบน้อยมันแต่มันตันจริง
อือฮึ
ใช่
ไม่ผมไม่
มันตันน้อยจริงแต่มันตัน
ผมไม่ถามว่าไม่ผมไม่บอกว่าตันทุบแล้วผมถามว่ามันตันไหม
เออเออมันดูเหมือนตันน้อยแต่ตัวแรกมันตันแน่ๆแล้วมันเดินช้าแต่ตัวที่สองอ่ะ หลังจากที่ลุงตันมันเสร็จอ่ะมันมาอีกรอบนึงมาหาลุงตรงโต๊ะอ่ะอีกครั้งนึงอ่ะมันเดินเร็ว
อ่าฮะ
ใช่
แล้วไม่ตันเลยตัวนั้นตัวนั้นคือไม่ตันเลยตัวที่สองอ่ะ
อืมโอเคงั้นถ้าเป็น Twin ก็คือเราวัดได้นะว่าตัวปลอมไม่ตันเลยทั้งนั้นนะ
เอาเลือก Twin แล้วกัน
อ่าเอา Twin
แต่ถ้าเป็นสปิริตนี่คือเราแสดงว่าเราก็ต้อง
ไม่ถ้าเป็นสปิริตก็ไม่แปลกใจเหมือนกันเพราะมันบ้าไง
เดินบ้าเออ
เราวัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วสปิริต
อีกดูนะ
อ่ะฮะผมเอา Twin แล้ว
คือเบียร์ก็เอะใจรู้สึกเหมือนมันเหมือน Twin เพราะตอนที่
มันเดินเร็วขึ้นเร็วแบบเร็วเลยตอนหลังอ่ะพอแบบพอยังตกใจเลยพอคิดไม่คิดว่าเราจะวิ่งหนีทันด้วยรอบสองอ่ะ
ตัวอะไรวะ
สปิริต
โอเคเป็นบ้า โอเคก็เป็นบ้าสมชื่อจริง
มันเดินไม่เท่ากันเลยด้วยอ่ะ
ๆไม่ก็มันเป็นบ้าไง <laughs> ผีเป็นบ้า